สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เป็น Random เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของใคร จะสื่อสารมาที่กองไพ่กองนี้ได้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าคุณอยากจะบอกอะไร คุณอยากจะคุยอะไรกับแม่หมอบ้างนะคะ เอ่อ ยังไงเราก็ไปเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าเอานิสัยใจคอคุณก่อนละกัน ทำความรู้จักกันก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน เอาสำรับนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ จิ้งจกก็อยากจะทักทายด้วย ขอทราบนิสัยใจคอก่อนเนาะ ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ คุณได้สี่ถ้วย แปดถ้วย แล้วก็เก้าถ้วยอะไรเนี่ย ความรู้สึกล้วนๆเลย เป็นคนอ่อนไหวมากๆ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนอ่อนไหวอ่ะ เป็นคนอ่อนไหว เป็นอะไรที่ความรู้สึกอ่ะ เยอะ อะไรที่มันมากระทบอ่ะ จะเข้าไปถึงใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดี มันจะมีผลกับจิตใจของของคุณมากๆเลย พลังงานของคุณที่ไพ่จับได้เนี่ย เป็นคนเซนซิทีฟพอสมควร เอ่อ เป็นคนที่เลือก เลือก เลือกที่จะทำบางอย่างเนี่ย ใช้ความรู้สึกในการเลือกและเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ จะต้องเฟ้นหาหรือจะต้องเลือกในทางที่ดีที่สุด ให้ตัวเองมีความสุขที่สุด อันไหนถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ work คุณรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ คุณก็จะเดินหนีเลย คุณก็จะหันหลังให้กับเรื่องนั้น หรือสถานการณ์นั้น หรือสถานที่นั้นๆ คุณจะไม่อยู่ คุณจะไม่อยู่ในจุดนั้น คุณจะไม่อยู่อะไรก็ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ คุณจะไม่ชอบ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทันที คุณชอบที่จะอยู่ในจุดที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด เพราะอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคุณ ความรู้สึกในใจของคุณเป็นเรื่องสำคัญมากๆ คุณค่อนข้างแคร์ความรู้สึกตัวเอง นี่คือนิสัยของคุณนะ ถ้าใช่อ่ะ ถ้าใช่เราก็มาคุยกัน ถ้าใช่เราก็มาคุยกันว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรนะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไร เพื่อนของแม่หมอคนนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ มีปัญหาไหมหรือว่ามีอะไรอยู่ในใจ อยากจะคุยกับแม่หมอไหม ถ้วยอีกแล้วล่ะ ราชินีถ้วย ราชินีไม้ แล้วก็ เดวิล เรื่องที่อยากจะคุยกับแม่หมอวันนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับความ ปรารถนาความหลงไหลความ มันเหมือนคุณเสพติด บางสิ่งบางอย่างอยู่ เสพติดคลั่งไคล้ กับเรื่องนี้ มากๆอ่ะ คุณเริ่มคุณมีความรู้สึกว่า คุณก็รู้สึกตัวว่าเออคุณ คุณคลั่งไคล้เกินไปไหมอะไรแบบเนี้ยคุณคลั่งไคล้เกินไปไหมแม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ คุณอาจจะสงสัยตัวเองว่ามันอยากเอามันออกบ้างเออไม่อยากให้อยู่ในจุดจุดนี้ทำไมจะต้องวนเวียนกลับไปหาในจุดที่จุดนี้อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออคุณก็ คุณก็สงสัยตรงนั้น คุณก็สงสัยตรงนั้นอยู่มันมี มันเหมือนคุณต้องต่อสู้กับกับความแข็งแกร่ง ของตัวคุณเองแล้วก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกข้างในของตัวคุณเอง อีกใจหนึ่งอะคุณก็รู้สึกว่า คุณไม่อยากจะ อยู่ในจุดจุดนี้ที่มันเนี่ยที่ผูกพันธนาการคุณอยู่เนี่ยแต่อีกใจคุณก็อยากอยู่มากคุณก็ต้องการมากคุณก็มีความสุขมากๆในจุดจุดนี้มันเหมือนมันตีกันอะมันเหมือนมันตีกันระหว่างเรื่องนี้ แล้วเราขอขยายหน่อยนะว่า ขอขยายหน่อยว่า มันคืออะไรเรื่องนี้มันคืออะไร อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ The Star แล้วก็ Death Death กับ Devil แรงนะแรงนะเนี่ย ความรู้สึกเนี้ย Death กับ Devil อืมแม่หมอมองว่าเรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับชื่อเสียง เกี่ยวกับ การเปล่งประกาย การมีชื่อเสียงการมีหน้าตา มันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสังคมไหม ตรงนี้คุณอาจจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่หมอใกล้จะเก็ตนะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม เอาเป็นว่า ตัวคุณเนี่ย ใต้สำรับเป็นแฮงแมน ตอนนี้นะ ตัวคุณคุณกำลังอยู่ในจุดที่ กำลังอยู่ในจุดที่ดีที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดอะ คุณมีชื่อเสียง คุณเป็นคนที่ คนรู้จัก คนรู้จักเยอะ นะ อาจจะเป็นในในสังคมโซเชียลก็ได้นะ หรือว่าในสังคมของคุณที่คุณอยู่อะ คุณเป็นดาวเลยล่ะ คุณเป็นอะไรที่ที่มันโอเคมากๆเลย แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณยึดติดกับเรื่องนี้ มัน มันเหมือนคุณถูกครอบไว้ด้วย ด้วยสิ่งที่สังคมป้อนมาให้คุณน่ะ คุณจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ สังคมชอบแบบนี้แบบนี้ คุณก็เลยจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ มันที่บอกว่ามันคนละขั้วกันเลยความรู้สึกเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณก็ได้ ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง แล้วก็มันก็ อาจจะมีผลกับความรู้สึกของคุณมากๆ มีผลกับความรู้สึกตรงไหน มีผลกับความรู้สึกว่า คุณจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่คนอื่นจะต้องมองว่ามันเพอร์เฟกต์ที่สุด มันดีที่สุด มันจะต้องประสบความสำเร็จ มันจะต้องดี แบบนี้นะ แล้วมันก็ เป็นอะไรที่คุณเหมือนเหมือนคุณก็อยู่ในจุดจุดเนี้ย ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ยังยังไม่กล้าที่จะเต็มตัวกับมันเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกว่า มันรู้สึกว่าอยากที่จะ เป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้ ในความรู้สึกของคุณนะ มันมีอะไรที่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบ คุณก็ชอบนี่แหละ แต่ก็มันก็จะติดอีตรงที่ว่ามัน มันดูไม่เป็นตัวของตัวเองอะ่ะ มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของ ของเอ่อคนคนอื่นอ่ะ อาจจะทำงาน ที่ที่เกี่ยวกับมีแฟนคลับก็ได้นะ หรือทำเกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับคนอื่นที่เขามีความหวังอ่ะ อยู่ที่คุณอ่ะ คุณอาจจะเยียวยาคนอื่นได้ เป็นดาวส่องแสงสว่างแต่ในใจลึกๆอ่ะ คุณไม่อยาก ไม่อยากจะอยู่ในจุดจุดที่อึดอัด อึดอัดในที่นี้มันหมายถึงทำอะไรก็จะต้องระวระแวง ทำอะไรก็จะต้องมีความระวัง ระวังในที่นี้ก็หมายถึงว่ากลัวว่า ภายนอกจะไม่ชอบ กลัวว่าบุคคลอื่นเขาจะไม่ชอบการกระทำนี้นะ อะไรก็เลยมันจะต้องแบบว่าติดอีตรงที่ว่าภาพลักษณ์อะไรแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณอยากจะเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองมากๆเลย คุณไม่อยากทำเรื่องนี้ มากเท่าไหร่นัก คุณอยากจะสร้างศักยภาพหรือความสามารถของตัวเองอ่ะ แบบอื่นบ้างอ่ะ มันอาจจะเป็นการที่ว่ามีคุณเป็นตัวตนของตัวคุณเองก็ได้ คุณอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แต่ว่าจุดจุดนี้ที่คุณเจออยู่เนี้ยมันก็ มันก็ดีไง มันก็ดี คุณก็ได้รับความนิยมได้รับความรักจากคนรอบข้าง ได้เป็นอย่างดีแหละ แต่ก็อยากที่จะสร้าง คุณก็อยากที่จะสร้างศักยภาพให้มัน ให้มันเป็นตัวของตัวเองให้มาก แล้วก็ มีความรู้สึกว่า อยากจะให้ สังคมรอบข้างยอมรับความสามารถตรงนี้ของคุณให้ได้ กังวลนะ คุณก็กังวลอยู่แหละว่าเขาจะรับ ความสามารถของคุณตรงนี้ได้ไหม ความ ความชอบหรือคุณมีความสามารถด้านนี้นะ จริงๆแล้วคุณไม่ได้เก่งแค่ด้านเดียวนะ คุณก็เก่งเรื่องนี้ด้วย ฉันอยากจะแสดงเรื่องนี้ ฉันอยากจะเปิดเผยความสามารถด้านนี้ คุณเธอจะรับได้ไหมอะไรแบบนี้ นะคะ เราก็จะถามไพ่ให้แล้วกันนะคะว่า ถ้าคุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอ่ะ จากจุดที่ ที่คุณยืนอยู่เนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในในทางที่คุณอยากจะทำอ่ะ ที่คุณมีความรู้สึกว่าเออคุณเก่ง อีกด้านคุณก็เก่งนะอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง เจ็ดเหรียญ สิบถ้วย The Moon ความรู้สึก ความรู้สึกอีกแล้ว คนธาตุน้ำเยอะมากเลยที่เข้ามาดู ความอ่อนโยนอ่อนหวาน อืม เรามองว่าสิบถ้วยมันก็คือครอบครัว แต่ ถ้าว่าคุณเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่คุณมีความสามารถอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะ คุณก็จะต้องรอสักหน่อย รอให้ให้สังคมของคุณเนี่ย ให้ครอบครัวของคุณเนี่ย เขารับคุณได้ เขารับคุณให้ได้ แต่อีช่วงรอเนี่ย มันอาจจะมีความกังวล The Moon อ่ะ มันคือความกังวล มันคือความหวาดระแวง มันคือการคิดไปเอง มันคือ คือมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงนะ คน คน คนคิดไปเองอ่ะ คุณเข้าใจไหม เราไม่รู้ได้หรอก เพราะเรากังวล ว่ามันจะดีไม่ดี พอมีอะไรมากระทบหน่อยเอาแล้วไม่ดีซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ขยายอีกสักหน่อยแล้วกัน ขยาย เจ็ดถ้วย เอ๊ะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคุณได้ อัศวินถือถ้วย ถ้วยอีกแล้วอ่ะ เจ็ดถ้วย ถ้วยอีกแล้วคุณ โอ้ หนึ่งถ้วย เอา จริงๆแล้วอะถ้าว่าถ้าว่าคุณเปลี่ยนนะ ถ้าว่าคุณเปลี่ยนนะคุณก็จะได้รับการยอมรับอะ ได้รับการยอมรับอะ อัศวินดาบใต้สำรับ อัศวินดาบใต้สำรับ ถึงคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เรามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี แคร์คนอื่น เอ่อแคร์ความรู้สึกคนอื่นแล้วก็ ชอบอ่อนไหวกับความรู้สึกตัวเองด้วย ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ให้รอหน่อยไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดอะไรไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทำด้วยใจรักไปเลยทำในสิ่งที่ฝันทำในสิ่งที่คุณปรารถนาเรื่องใดก็แล้วแต่มันอาจจะมีหลายเรื่องก็โฟกัสไปที่สักเรื่องนึงอะในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้เนี่ยแล้วผลที่มันได้รับกลับมามันจะเป็นเรื่องที่ดีหนึ่งถ้วยคือความสุข อย่างน้อยอะใครที่เขาจะรับคุณได้หรือรับไม่ได้อะ ให้คุณวางตรงนั้น แล้วก็ให้คุณมาโฟกัสกับความรู้สึกความสุขที่คุณได้ทำ บางอย่าง ถ้าเราวางผลลัพธ์ออกไปอ่ะเราวางผลผลตอบแทนออกไปอ่ะ หันกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราได้ทำอ่ะ มันมันมีค่ามากกว่า สิ่งอื่นใดนะ สำหรับคนคนหนึ่ง อันนี้เป็นความคิดของแม่หมอ แม่หมอมองว่ามันมีค่ามากๆสำหรับคนคนหนึ่งที่จะได้ทำที่จะได้สานฝันในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นะคะแล้วเราก็ ให้ไพ่แนะนำเพิ่มเติมสักหน่อยสิคุณต้องเด็ดเดี่ยวด้วยนะใต้สำรับเป็นคิงคิงดาบ ตัดสินใจเลยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจทำอะไรต้องเด็ดเดี่ยวนะต้องเปลี่ยนจากถ้วยนะต้องเปลี่ยนจากความอ่อนไหวเนี่ยเป็นเด็ดเดี่ยวเลยกล้าหาญ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ ไพ่อยากจะบอกว่าเส้นทางนี้มันก็ไม่ง่ายนะคุณก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง คุณจะต้องเดินด้วยความระมัดระวังเส้นทางที่คุณเดินอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่อย่างน้อยมันก็มีทางเดินใช่ไหม Protect Angel ตรงนี้คุณ เหมือนมีเทวดาคอยปกปักรักษาอยู่นะเส้นทางที่ ที่คุณเดินอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยปกป้องดูแลคุณอยู่ ท่านคอยปกป้องอยู่นะคะและมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี ถึงแม้ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่ จะต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะเดินเส้นทางนี้แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมันก็เป็นสเต็ปแรกนะที่คุณจะได้ทำ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือมันมันเหมือนกับ มันเหมือนกับได้ ได้หันกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งอะได้ได้ ได้ปลุกความเขาเรียกว่าถ้าคุณอยากทำอะไรอีกอย่างนึงอะนะเรามองมันเป็นอีกอย่างนึงที่ในใจของคุณที่คิดไว้ลึกๆเนี่ยคุณจะได้ คุณจะได้ทำความสะอาดคุณจะได้ปัดฝุ่นมันออกมา แล้วแล้วเส้นทางนี้ไม่ต้องวิตกกังวลหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณอยู่คอยเกื้อหนุนคุณอยู่ คอยชี้แนะแนวทางคุณอยู่ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนคนนี้อีก Healer of the Age อืมคนเป็นคนคุณอาจจะเป็นคนที่เยียวยาคนอื่นได้เป็นอย่างดีด้วย เป็น healer คนหนึ่งเลย คอยให้คำปรึกษาคนอื่น ผู้ชายถือหัวใจ ทำด้วยใจรัก ทำด้วยใจปรารถนา อาจจะมีทางเลือกนะ อืม ทางเลือกเนี้ย คุณจะต้องตัดสินใจเลือก คุณจะต้องตัดสินใจเลือกมันอาจจะมีเส้นทางสองทางอ่ะ เขาอาจจะไพ่เขาอยากจะบอกว่าถ้าคุณทำสองอย่างเนี่ยนะถ้าคุณมีเส้นทางให้เลือกสองเส้นทางเนี่ย อีกทางนึงก็ใจรักอีกทางนึงก็ช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรได้แบบนี้ คุณให้คุณคิดให้ดีแล้วก็ให้คุณ ชั่งน้ำหนักกับกับแต่ละเรื่องถ้าคุณรักทั้งสองเรื่อง ที่คุณจะทำเนี่ยถ้าคุณรักทั้งสองเรื่องคุณก็ต้องทำให้ได้ balance ที่สุด อย่าถ้าคุณเอ็นเอียงไปในทางใดทางหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนอีกทางมันจะหย่อนใช่ไหม อีกทางมันจะหย่อนเหมือน ไม่ไม่สมมาตรนะมันจะเอียงมาข้างหนึ่งนิดหน่อย ดังนั้นไพ่ก็อยากจะบอกให้คุณนะปรับสมดุลให้ดีถ้ามันมีเส้นทางให้คุณจะต้องเลือกเดินสองทางก็ให้คุณปรับสมดุลให้ดี ยังไงคุณก็ปรับได้อยู่แล้วล่ะทำได้อยู่แล้วมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ทำได้อยู่แล้วเพราะใต้สำรับคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเป็นคนเก่งนะรู้ไว้เลย แล้วเรามาให้ไพ่ยานโลก แนะนำ ไพ่ยานโลกแนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้หน่อยนะคะ แนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้หน่อยค่ะ ฉุดอะไรฉุดคุณไว้ล่ะ หลักเมือง ความมั่นคง บรรยากาศดีแล้วก็สิริมงคล มันมันมันมีความเครียดแหละที่ฉุดคุณอยู่ มันมีความวิตกกังวลที่ฉุดคุณอยู่ ใต้สำรับ ใต้สำรับคุณเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจ หนักแน่นไว้นะคะแล้วก็ ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะนำทางอาจจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณให้ได้ก้าวเดินในเส้นทางนี้ก็ได้นะ แล้วก็ ไพ่ยานโลกอยากปิดท้ายไว้ว่า ยังไงมันก็ประสบความสำเร็จอ่ะมันก็คือมีความมั่นคงเกิดขึ้นในสายงานของคุณอยู่แล้วอ่ะถ้าเป็น มันมันเป็นเรื่องที่ดีมันสร้างความมั่นคงมันจะได้เริ่มสิ่งที่ดีถ้าถ้าคุณจะได้เปิดกิจการได้สร้างบ้านใหม่ได้อะไรมันได้หมด ในอนาคตเนี่ยมันได้หมดสบายสบายเลยแหละ คุณน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ได้ได้ง่ายๆอ่ะเพียงแค่ความรู้สึกเท่านั้นเองที่มันดึงที่มันฉุดคุณไว้เพราะไพ่แต่ละใบเป็นไพ่แห่งความรู้สึกเยอะมากๆความกังวลคุณจะต้องใช้ความรู้สึกของตัวเองอ่ะ เป็นเครื่องกำหนดอยู่ตลอดใช่ไหม คุณจะกลัวนู่นกลัวนี่กังวลนู่นกังวลนี่ห่วงคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าเป็นเครื่องที่ฉุดคุณไม่ให้ไม่ให้มันไปแบบปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดไปอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคุณมีพรสวรรค์นะจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะสร้างอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ หลายเรื่องเลย เราเห็นพลังงานของคน คนอ่อนหวานคนหน้าตาดี ส่องกระจกดูซิเพื่อนคนนี้หน้าตาดีหรือเปล่า น่ารักเป็นคนน่ารักนะคุณเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่พูดเพราะเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกคนอื่นพูดหวานพูดเพราะ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จตั้งใจทำนะคะมีความหนักแน่นให้มากๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถปัญหาอะไรก็ไม่ได้หนักหน่วง อะไรเท่าไหร่เลยมันอยู่ที่ใจคุณเท่านั้นใจคุณเองเป็นประธานใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะทำอะไรอะ่ะ ถ้าคุณมีความกล้าพอคุณก็ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมากขึ้นแต่ถ้าคุณไม่มีความกล้าพอคุณยังรู้สึกห่วงนู่นพะวงนี่อยู่มันก็เหมือนคุณหยุดเดินอยู่กับย่ำอยู่กับที่อ่ะคุณนึกภาพให้ออกนะ ถ้ามีความเด็ดเดี่ยวมากพอ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ถ้าคนอื่นถ้าเขารักเราจริงอ่ะ เขาก็จะต้องรักในสิ่งที่เราเป็นด้วย เขาก็จะต้องรักในสิ่งที่เราชอบเขาจะต้องรักในความสามารถของเราด้วย แล้วเรามองว่า คนอื่นๆเนี่ยเขาก็ มีความรักให้คุณแหละเพราะคุณเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น แล้วเราขอไพ่ปิดท้ายแล้วกันนะ ให้ไพ่ข้อความปิดท้ายให้กับ คนที่เข้ามาชมคลิปหน่อยนะคะ ให้ไพ่ข้อความปิดท้ายให้กับเพื่อนแม่หมอคนนี้หน่อยสิ รวยเป็นไงล่ะ หลักเมืองมั่นคงสิริมงคลนี่นี่อีกนี่อีกนี่ ดีมาก แล้วก็พลังแห่งการปกป้องล้อมรอบตัวคุณอยู่นะความดีที่คุณทำนั้นยิ่งสร้างอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ให้กับพลังงานนั้นๆอย่างที่ไพ่เมื่อกี้ออกไปว่าคุณมี เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนคุณอยู่คอยปกป้องคุณอยู่อะ พลังแห่งความดีตรงนั้นนะก็จะช่วยเกื้อหนุนให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยที่คอยปกป้องดูแลคุณอยู่เนี่ยท่านได้มีกำลังได้มากขึ้น ได้ดูแลได้ปกป้องคุณอย่างแบบอย่างดีมากขึ้นนะคะ คุณเป็นคนน่ารักนะเทวดาก็รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักนะหนุนนำคุณด้วยล่ะ ต้องลองเสี่ยงดูอย่างที่บอกว่าถ้าคุณจะ ทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องลองเสี่ยงดูไพ่บอก มันต้องลองเสี่ยงถ้าลองเสี่ยงแล้วลองได้ทำแล้วเราก็อย่างน้อยเราก็ได้ทำสิ่งที่ที่เรารักเนาะใต้สำรับนะคะ ทางที่คุณกำลังเดินนี้มันถูกต้องแล้วเดินหน้าต่อเต็มกำลังเลยค่ะนี่คือไพ่บอกแบบนี้แล้วเรามาให้ ไพ่อวยพรให้กับเพื่อนคนนี้หน่อยเร็วให้ไพ่อวยพรให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปหน่อยนะคะ คุณได้นกกระเรียน นกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาวนะคะเป็นสิริมงคลยั่งยืน มีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุยืนยาว แล้วก็อ่อนโยนเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เราก็ขอให้คุณเลือกในเส้นทางที่คุณต้องการแหละถ้าทำแล้วมันมีความสุขคุณก็ทำ อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงมันก็ถ้าคุณสร้างเหตุที่ดีผลมันต้องดีตามมาอยู่แล้วอะ อะไรต่างๆนานาที่มันผ่านเข้ามาเราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องไปวิตกกังวล ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปกลัวนู่นกลัวนี่ คุณทำในสิ่งที่คุณต้องการไปเลยแล้วคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขกับ สิ่งที่คุณทำไม่ว่ามันจะเจออุปสรรคใดๆคุณก็จะผ่านมันไปได้แหละไม่ต้องไม่ต้องวิตกกังวลกับคนรอบข้างให้มากนะเอาใจตัวเองเป็นใหญ่จริงๆเอาความรู้สึกของตัวเองถ้าอยากทำอะไรทำเลยนะคะ คนที่เขารักเราจริงเขาก็จะต้องชอบในสิ่งที่เราทำด้วยนี่แหละ ยังไงเราก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตนะคะพักผ่อนบ้างนะโอเคขอบคุณค่ะ